สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี Pick a card มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ใครแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณ คลิปนี้จัดทำขึ้น เพื่อให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าใครฟังแล้วไม่สบายใจ เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ โอเค ไพ่ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือไพ่บอสซ่าทาโร่นะคะ มีไพ่ให้เลือกสี่กองนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งเป็นเชิงเทียนค่ะ ไพ่กองที่สองเป็นดอกบัวนะคะ ไพ่กองที่สามเป็นลูกแก้วคริสตัลค่ะ แล้วก็ไพ่กองที่สี่เป็น พีระมิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง คนใครที่แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลักษณะของเขาเป็นคนลักษณะยังไงนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คนที่แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ย คนคนนี้เขาก็ รักในสิ่งที่ทำ The Specialist คนคนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องการเรียนหรือการงานของเขาเนี่ย คนคนนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ เขาค้นพบตัวเองแล้วว่าเขาชอบอะไร ได้อยู่กับสิ่งที่เขารักนะคะ มีความสุขในการลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยความตั้งใจ นะคะ อืม แล้วก็ตอนนี้เขาทำงานที่ตัวเขาเองถนัดนะคะ แล้วก็เขาก็มีความสามารถพิเศษในงานของเขานะคะ อืม แล้วคนคนนี้เขาก็เป็นผู้ให้นะคะ เขาเป็นผู้ให้ donation นะคะ ผู้ให้ก็คือคนคนนี้ ในภาพนี้ก็คือเป็นคนที่กำลังบริจาคเลือดให้กับสภากาชาดนะคะ ก็คือเขาก็เป็นคนที่ชอบ อาการให้การบริจาคทาน การทำบุญ ทำทาน ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ แต่ว่าเขาก็ยังมีความยังไม่ชัดเจนนะคะ ในตอนนี้ความทำไมเขาถึงละเมอเพ้อพกถึงคุณ เพราะว่าเขายังไม่ชัดเจนเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มันเป็นยังไง มันคือเขารู้สึกกับคุณในระดับไหนนะคะ เนี่ยเป็นแค่แสงเทียนนะคะ ตอนนี้แสงเทียน อันนี้มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาอ่านหนังสือแล้วแบบว่า คือมันจะให้มันเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย อืม มันยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจน อืม ดังนั้นคนคนนี้มันก็เลยส่งผลว่าทำให้เขาเนี่ย ยัง คบกับใครหลายๆคนอยู่ ยังมีการคบเผื่อเลือกอยู่นะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้เราสองสามคน นะคะ เขายังคบเผื่อเลือกอยู่ หรือถ้าเขายังไม่ หรือถ้าเขาไม่ได้คบเผื่อเลือก เขาก็อาจจะมีแฟนแล้วอยู่ก็ได้ แต่เขามีความสองจิตสองใจนะคะ ที่เขามาแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะมีแฟนแล้ว นะคะ แล้วก็แต่เขาก็มามาชอบคุณ มาละเมอเพ้อพกถึงคุณ แล้วมันก็อาจจะส่งผลว่าเมื่อเขาเป็นแบบนี้มันทำให้ แฟนเขาอาจอาจจะจับได้ก็ได้ว่าเขาเนี่ย หลายใจนะคะ เนี่ย ไพ่ใบเนี้ย ตำรวจจับผู้ชายคนนี้ได้ ในนี้มีสิ่งเสพติด มียาเสพติด นะคะ แล้วก็มี มีไพ่ที่เป็นรูปหัวใจ หลายดวง ก็คือเขาเป็นคนหลายใจนะคะ แล้วก็ ในนี้ก็จะมีไพ่ โพธิ์ดำดอกจิกอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของอ การพนันนะคะ เขาก็คือยังมีความที่ว่า ติด ติดในสิ่งที่ไม่ดีอยู่นะคะ เขายังมีความติดสิ่งที่ไม่ดีก็คือ ยังติดนิสัยที่ไม่ดีอ่ะ ยังติดที่ว่าเป็นคนหลายใจ ยังติดที่ว่าเขาเป็นคนที่ยังเล่นการพนันหรือว่าติดสิ่งเสพติด มอมเมาต่างๆอยู่ นะคะ อืม เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ยังไม่ชัดเจนกับ คุณนะคะ เขาก็เลยได้แต่แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ โอเค ก็ต้องขอบคุณคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมากๆนะคะ ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง เป็นดอกบัวนะคะ เรามาดูว่า คนใครที่แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ใครที่แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ดอกบัว ดอกนี้นะคะ คนคนนี้ ปัจจุบันนี้คนคนนี้นะ เมื่อก่อนเขาอาอาจจะเคยทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อาจจะเคยติดเหล้าติดบุหรี่ติดสิ่งเสพติดติดการพนัน เคยเป็นคนหลายใจ ปัจจุบันนี้เขาได้เผากิเลสในใจแล้วนะคะ คนคนนี้ เขาได้เผาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะ <coughs> ปัจจุบันนี้เขาได้เผาแล้วกิเลสในใจ นะคะ แล้วก็ คนคนนี้ไพ่ซามูไรนะคะ <coughs> ไพ่ซามูไรเนี่ยก็คือคนคนนี้เขาก็ ถ้าเป็นถ้าเขายังโสดเนี่ยเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ เพราะว่าอาจจะเพราะภาระหน้าที่หรือว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะปิดตัวนะคะ ไม่ชอบเอ่อ คือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบคุยกับใครอะค่ะ อืม ถ้าเขาเป็นคนมีคู่เขาก็จะ ดูจะมีเรื่องที่ไม่อยากให้อีกคนหนึ่งรู้ว่าเขาอยากทำอะไร อาจจะมีความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้นะคะ อืม ก็ถ้าเขาเป็นคนมีคู่แล้วถ้าเขามาแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ย ก็แน่นอนว่าเขาไม่อยากให้แฟนของเขารู้แน่นอนนะคะ <coughs> อืม แต่ถ้าเขายังโสดเนี่ย คนคนนี้นี่เขาก็ ก็ยัง อาจจะมีแบบภาระหน้าที่งานเยอะ แล้วก็นิสัยส่วนตัวไม่ชอบคุยกับใครนะคะ คนคนนี้ ก็เลยอาจจะยังได้แต่ละเมอถึงคุณอยู่นะคะ คนคนนี้แต่ว่าคนคนนี้เขาก็ มีความ ในส่วนตัวของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แน่วแน่ไม่ยอมแพ้ มีอุดมการณ์และมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะคะ คนคนนี้ อืม และ ตอนนี้เขาก็ต้องคอยเตรียมตัวนะคะ ให้พร้อม ถ้าเขามีงานในเรื่องของงานเนี่ย เขาอาจจะมีความเครียดนะคะ เขาต้องคอยเตรียมตัว ให้พร้อมในเรื่องของงานนะคะ เพราะถ้างานเขามีปัญหาเนี่ย เขาก็ต้องจัดการ ในเรื่องของการงานของเขานะคะ อืม เขาก็เลยยังไม่สามารถจัดการปัญหาชีวิตของเขาได้เลยนะคะ ตอนนี้มันก็เลยทำให้เขาได้แต่ละเมอถึงคุณนะคะ คนคนนี้ แต่ว่าคนคนนี้เขาก็ยังมีความตั้งเขามีความมุ่งมั่นนะคะ คนคนนี้มีความมุ่งมั่นมากในการทำงานนะคะ หรือว่าแม้แต่สิ่งที่เขาละเมอถึงคุณเนี่ยเขาก็มีความมุ่งมั่นนะแต่ว่าในชีวิตของเขาเนี่ยในการทำงานของเขาในชีวิตของเขาคือเขาต้องมีการเดินทาง นะคะเขาต้องมีการเดินทางตลอดแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตของเขาตลอดนะคะแต่เขาก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะทำ ทำงานก็คือฝ่าฟันอุปสรรคไปนะคะ อืม แล้วเขาก็ เป็นคนที่ไพ่ทศกัณฐ์นะคะคนคนนี้ ที่เขาได้แต่ละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ยมันเป็นเพราะว่าช่วงนี้เขาทำงานหนักนะคะงานเขาเยอะ นะ งานเขาเยอะหรือว่าโดยส่วนตัวแล้วเขาก็เป็นอย่างเงี้ย เขาก็แบบงานเขาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันคนคนนี้นะคะเอาไปสังเกตได้เนาะว่าคนที่ละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ยเขาเป็นคนอย่างนี้ไหมสังเกตในมือของทศกัณฐ์นะคะมีทั้งปากกา มีทั้งร่มมีทั้งมือถือแท็บเล็ตอะไรมีสารพัดอย่างที่เขาต้องทำนะคะในวันวันหนึ่งนะคะงานเขายุ่งมาก ในชีวิตเขาเนี่ยยุ่งมาก เอาไปสังเกตได้นะคะว่าใครนะคะที่ยุ่งมากในชีวิตของเขาในชีวิตมีการเดินทางแล้วก็ยุ่งมากนะคะแล้วก็คนคนนี้นี่ไพ่คุณนายนะคะไพ่คุณนายก็คือคนคนนี้มีการจับจ่ายใช้สอยแบบ สบายนะคะเขาไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะที่เข้ามาดู ก็คือคนคนนี้เขาก็คือเป็นคนที่ จับจ่ายใช้สอยสบายนะคะเขาเป็นคนบริหารจัดการ ทางการเงินค่อนข้างดีนะคะคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาก็เป็นคนที่บริหารจัดการทางการเงินดีนะคะ โอเค ลองเอาไปสังเกตได้เนาะว่า คนที่ แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ยลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะเดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สามกันเลยนะคะ คนใครแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สาม มาดูกันเลยนะคะ <coughs> คนที่เขาแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณ คนคนนี้นะไพ่คิดถึง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นพลังงานไพ่นะคะ คือไพ่คนนี้เอาไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่คิดถึง ก็คือคนคนนี้ เขานะคะเหม่อลอยคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ จมอยู่กับความเศร้า ติดอยู่กับความคิดคำนึง ไม่อยากทำอะไรต่อ ได้แต่นั่งรอให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป นะคะ เป็นไปได้ว่าเขายังโหยหาความรักครั้งเก่า จมอยู่กับความรักที่ทำให้เสียใจ จึงทำให้ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะคะ ถ้าคุณเป็นความรักครั้งเก่าของเขาเนี่ย เขาก็ยังละเมอเพ้อพกถึงคุณ นะคะ หรือว่าถ้าถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เขาที่อยากจะเริ่มใหม่กับคุณเนี่ย เขาก็ยัง กล้ากล้ากลัวที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อยู่เลยนะคะ คนคนนี้ เพราะว่าคือยังแบบ ติดอยู่กับ ความเศร้าในอดีตนะคะ คนคนนี้ อืม แต่เขาก็เป็นคนที่ ไพ่ท้าทายนะคะ ไพ่ท้าทายคนคนนี้ ถ้าเขายังโสดอยู่ก็เป็นเพราะเขาเนี่ยยังไม่อยากจะมีภาระนะคะ เพราะกำลังมีเป้าหมาย ที่เป้าหมายอื่นที่เขาสนใจอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของงาน หรือว่าเรื่อง ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ ก็คือในเรื่องของการงานของคนคนนี้ เขาก็พร้อมที่จะลุยงานอย่างเต็มที่นะคะ เขาพร้อมที่จะเผชิญความท้าทายในชีวิต พร้อมออกเดินทางเพื่อตามหาความต้องการของชีวิตของเขานะคะ เขามีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาก็เป็นคนแบบนี้เนาะ เขายัง มีความยังมีแบบเป้าหมายอื่นที่เขาสนใจ แต่ว่า เนี่ยไพ่ใบนี้ก็ตามมานะคะ ไพ่ปิดใจ จำได้ว่าที่เราดูในเรื่องอในหัวข้อใครแอบรักคุณแบบเงื้องัก ไพ่ใบนี้มันก็ขึ้นมา ไพ่ปิดใจเนี่ยมันขึ้นมาในไพ่กองที่สามนะคะ ถ้าใครมามาเลือกไพ่กองที่สามนี่ถึงจะถึงเราจะใช้ พลังงานของอตัวเลือกตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งใหม่ แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็ยังตามมาอยู่ ถ้าใครยังเลือกไพ่กองที่สาม ก็พลังงานนี้ก็อาจจะเป็นคนคนเดิมที่ คนที่ละเมอเพ้อพกถึงคุณนี่ก็อาจจะเป็นคนที่แอบรักคุณแบบเงื้องักในหัวข้อก่อนนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่ามัน ไพ่ใบนี้มัน มันมา มันตามมานะคะ แต่ว่าถ้าคุณที่ยังไม่เคยดู ในหัวข้อใครแอบรักคุณแบบเงื้องัก อันนี้ก็คือคนคนนี้นะคะ ก็เขาก็ เป็นคนที่ปิดใจนะคะ ก็คือคนคนนี้นะ เขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมรับ ไม่ยอมเปิดใจนะคะ ไม่ยอมที่จะฟังเสียงต่างๆ จากคนรอบกาย หรือไม่ยอมที่จะเปิดโอกาส ให้ใจของเขาเองลุกขึ้นมาสู้ หรือฟังความต้องการที่แท้จริงภายในใจ เขาปิดกั้นตัวเองจากสิ่งต่างๆนะคะ โอกาสต่างๆ เพราะความกลัวและความไม่มั่นใจ หรือเหตุผลอะไรต่างๆ นานานะคะ หรือว่าคนคนนี้เขาก็อาจมีอดีตด้านความรักที่ไม่ดีนะคะ ที่ไม่ดีมาก่อน เลยไม่อยากเปิดใจนะคะ ก็เลยปิดใจแน่นเลยนะคะ ล็อกกลอนหลายชั้นเลยนะคะ คนคนนี้ เมื่อเขาพอเขาปิดใจแล้วเขาก็เลย มาทำในเรื่องของ เอาเวลามาโฟกัสในเรื่องของ ไพ่ใบนี้พรแสวงนะคะเขาก็เลยคนคนนี้ช่วงนี้เขาก็เลยเอาเวลามาโฟกัสกับการพัฒนาความรู้ความสามารถของเขานะคะ อืมเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เขาตั้งใจไว้ แม้มันจะต้องใช้ระยะเวลานาน แต่เขาก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ คนคนนี้ ก็คือเขาก็ พอในเรื่องของความรักเขาแบบ ยัง ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ยังมีความทุกข์ระทมกับความรักของครั้งเก่าของเขาอยู่ เขาก็เลยเอาเวลามาใส่ใจในเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้ แล้วเขาก็ ไพ่ ดูลมหายใจนะคะ คนคนนี้เขาก็เลยปัจจุบันนี้เขาก็เลยใช้ สติปัญญา ในการทำความเข้าใจตัวเองนะคะ คนคนนี้ เริ่มต้นทำความเข้าใจ ฝึกการใช้สมาธิดูลมหายใจเข้าออกนะคะ อืมเขาก็มีสติ กับการกระทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ อืม ช่วงนี้เขาก็กำลังทบทวนตัวเองอยู่นะคะว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตของเขานะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอ๋อเดี๋ยวต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะอ่า ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สี่กันเลยนะคะ ว่า <coughs> ใครแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่ ใครแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่ พีระมิด ไพ่เปาวุ้นจิ้นนะคะ ไพ่เปาวุ้นจิ้นนี่ก็คือคนคนนี้นะคะเขาก็เป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการนะคะยึดความถูกต้องมีคุณธรรมมีความนิ่งนะคะ แล้วก็ อาจจะดูตึงเครียดบ้างนะคะแต่ก็ทำไปตามภาระหน้าที่ของเขานะคะคนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดชัดเจนตรงไปตรงมานะคะคนคนนี้ เอาไปสังเกตได้นะคะว่าใครเป็นคนแบบ ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ คนคนนี้ไพ่เก็บหอมรอมริบนะคะ คนคนนี้เขาก็มีความประหยัดเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆนะคะเขาค่อยๆทำอะไรบางอย่างเพื่อผลลัพธ์ในระยะยาวนะคะ อืม เขาก็เป็นคนมีวินัยนะคะอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเร้ารอบข้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้ก็คือรู้สึกดีนะคะแล้วก็ค่อยๆเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าใครแอบละเมอเพ้อพกถึงคุณเนาะถ้าในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ก็คือเขาก็ค่อยๆมีความรู้สึกดีๆค่อยๆพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ในเรื่องของการเงินเขาก็เป็นคนที่ประหยัดแล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัวของเขานะคะ รู้จักเก็บเงินนะคะ เป็นคนประหยัด นะคะ แล้วคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ไพ่ฝ่าฟันอุปสรรคเขาเป็นคนที่ไม่กลัวอุปสรรคนะคะ เป็นคนลุยๆไม่กลัวอุปสรรคนะคะในการทำงานหรือว่าในเรื่องใดๆในชีวิตของเขาคนคนนี้แม้แต่เรื่องของความรักนะคะเขาก็กล้าฝ่าฟันอุปสรรคนะคะถ้าเขาชอบคุณที่เขาละเมอเพ้อพกถึงคุณเนี่ย อืมเขาก็กล้าฝ่าฟันนะคะถ้าเขาตัดสินใจได้แล้วนะคนคนนี้ อืม ก็ลองเอาไปดูนะคะแต่ถ้าในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยเขาก็ มีความ มีความกล้าฝ่าฟันอุปสรรคในการงานถึงจะมีอุปสรรคใดๆเขาก็พร้อมลุยนะคะอืม แล้วก็ไพ่ลืมตาดูโลกนะคะ ไพ่ลืมตาดูโลกช่วงช่วงช่วงนี้คนคนนี้เขาก็ได้เจอสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาสนใจนะคะ อืม อืม สิ่งที่เขาอยากจะเจอมานานนะคะ แม้มันจะเพิ่งเริ่มต้น แต่ก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่าการได้รู้จักกันนะคะ อ่า ถ้าเป็นเรื่องของ อ่า ความรัก อืม ถ้าเป็นเรื่องของคุณอย่างเงี้ย อืม ก็เขาก็ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ เขาก็แต่ว่าเขาก็โฟกัสที่คุณอยู่นะคะ อืม แต่ถ้าเขามีโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆ ตอนนี้เขาก็ เริ่มต้นทำสิ่งที่เขา สนใจอยู่นะคะ ตอน ในตอนนี้นะคะ อืม แล้วก็ ไพ่ ถึงเส้นชัย อ่า ไพ่เส้นชัยนะคะ คนคนนี้ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าในเรื่องของการงาน เขาก็ใกล้จะถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้แล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังมุ่งมั่นทำต่อไปอย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อนะคะ ถ้าพูดถึงความรักคนโสดก็ใกล้จะถึงจุดที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตนะคะ จะครองโสดต่อไปหรือว่าจะหาคู่กายเพื่อเข้ามาร่วมเดินทาง ร่วมทางเดินชีวิต นะคะ คนคนนี้ อืม โอเค นี่ก็คือ คนที่แอบละเมอเพ้อพกถึงคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ